ตอนที่หก นายชื่ออะไร หยางจิ้ง นายรู้ไหม ฉันคือใคร ฉันคือมูรากะผู้ยิ่งใหญ่ เพราะนายรู้แล้ว ทำไมนายไม่เดาว่าฉันจะจัดการกับนายยังไง ฉันไม่แน่ใจว่ามูรากะจะจัดการกับฉันยังไง แต่สิ่งที่ฉันรู้คือสามารถช่วยปู่อารูบ้าแก้แค้นได้ คุณปู่อารูก้า
ใครคืออารุก้า ไม่รู้คนนี้ไม่ได้อยู่ในตระกูลของเราใช่ไหม
คุณปู่อารูก้า เขาเป็นคนใจดีที่อาศัยอยู่คนเดียวในภูเขาไอซ์ครั้งหนึ่งเมื่อฉันตกอยู่ในอันตราย คุณปู่ช่วยฉันไว้ ไม่เพียงแค่นั้นเขาปฏิบัติกับฉันเป็นอย่างดี เมื่อใดก็ตามที่เราพบกับเขา เขาจะแบ่งปันสัตว์บางตัวที่เขาล่ามาให้ฉันด้วย เมื่อหนึ่งเดือนที่แล้ว คุณปู่อารูบ้าช่วยเหลือเสือขาวตัวหนึ่งที่บาดเจ็บ เพื่อช่วยเสือขาวคุณปู่อารูบ้าออกล่าทุกวันโดยไม่คำนึงถึงสภาพอากาศ แต่ไม่เพียงแต่สัตว์ร้ายตัวนั้นรู้สึกขอบคุณแม้แต่น้อย วันที่มันฟื้น มันกินคุณปู่อารูบ้าเข้าไปจริงๆ
บุคคลที่สูงส่งเช่นนี้เป็นคนของตระกูลหยางของเราหรือไม่ ช่างเป็นคนดีจริงๆ โชคร้ายจริงๆนะ
เมื่อสองวันก่อนฉันไปเยี่ยมคุณปู่ แต่มีเพียงรอยเท้าของเขาและเจ้าสัตว์ร้ายตัวนั้นเท่านั้นที่ยังอยู่ต่อหน้าต่อตาของฉัน ฉันสาบานว่าฉันจะฆ่าสัตว์ร้ายตัวนั้นแน่นอน ฉันจะล้างแค้นให้กับปู่อารูบ้า
ถูกต้อง พวกเราต้องแก้แค้นให้กับคุณปู่อารูบ้า ใช่ จินพูดถูก
ดังนั้นเหตุผลที่นายโจมตีฉันในตอนนั้นก็เพราะนายต้องการแก้แค้นให้กับคุณปู่อารูบ้า
ฮะ นี่จินโจมตีท่านมูรากะ มันเกิดขึ้นได้ยังไง พวกเราถึงวาระสุดท้ายแล้วสินะ ที่จินโจมตีกลุ่มท่านมูรากะ ตระกูลของเราจบสิ้นแล้ว ฉันไม่เคยคิดว่าเด็กตัวแค่นี้จะโจมตีท่านมูรากะได้จริงๆ การโจมตีท่านมูรากะเป็นความผิดหลักไม่เพียงแต่เขาจะต้องตายอย่างแน่นอน เท่านั้นที่ตระกูลยังต้องถูกลากลงไปพร้อมกับเขา
ใช่ ฉันรู้ว่าฉันทำศัตรูผิดคน คุณคือมูรากะ คุณไม่ใช่สัตว์ร้ายแม้ว่าคุณจะดูคล้ายๆมากก็ตาม นอกจากนี้ฉันเป็นคนทำ ฉันจะยอมรับการลงโทษใดๆที่เธอมอบให้กับฉันโดยไม่พูดข้อแก้ตัวสักคำสำหรับการกระทำของฉันที่ทำผิดไป แต่ท่านมูรากะผู้ยิ่งใหญ่ ฉันมีเพียงคำขอเดียว ได้โปรดเมตตาตระกูลของฉันด้วย
วีรบุรุษ เขาเป็นวีรบุรุษตัวจริง ใช่ เด็กนี่ จิน โตแล้ว ฉันไม่เคยคิดเลยว่าเด็กคนนี้ตั้งแต่อายุยังน้อยจะมีความกล้าหาญขนาดนี้
วีรบุรุษ ฉันเห็นว่าฉันจะไม่ใช่คนเลวถ้าฉันจะลงโทษพวกเขาถ้าคนอื่นมองเห็นว่าฉันเป็นวีรบุรุษ เป็นเรื่องที่ดีที่มีวีรบุรุษเช่นเจ้าอย่างมูรากะรู้สึกภาคภูมิใจในตระกูลหยาง เฮ้ย เดิมทีฉันแค่อยากเอาให้มันคุ้มแต่สุดท้ายฉันถูกบังคับให้ใช้ความสามารถของฉัน
ใกล้แล้ว
หยางจิ้งไม่เพียงแต่ฉันจะไม่ลงโทษนาย ฉันจะตอบแทนนายด้วยซ้ำ ฉันจะมอบพิธีดามูนิรันดร์ให้กับนาย พิธีดาลู ใช่ พิธีดาลู
ท่านมูดากะต้องการให้จินทำพิธีดามูนิรันดร์ ฮัชช่า ฮัชช่า สรรเสริญท่านมูดากะ ฮัชช่า ฮัชช่า ท่านมูดากะผู้ยิ่งใหญ่
โอ้ชิงลูกสาวของฮักกูรูผู้ยิ่งใหญ่แห่งเผ่าชิงแมน
ฮัชช่า ฮัช ช่า ฮัช ช่า
ภายใต้ชื่อมูทากะ ฉันให้จินจากตระกูลหยางพิธีดาลูขอให้บรรพบุรุษของเราอวยพรให้วีรบุรุษของเราด้วยการปกป้องพวกเขา
ฮัชช่า
หยางจิ้งยังเด็กแต่เขาก็ยังมีความสามารถสูงมาก
เทพเจ้าอารุก้าแห่งตระกูลหยางขอขอบคุณของขวัญจากมูดากะ โอเทพเจ้าตระกูลหยางขอขอบคุณของขวัญจากเทพ เทพเจ้าตระกูลหยางรู้สึกขอบคุณมาก คนนี้หยางจินทำร้ายคุณ แต่คุณไม่ลงโทษเขา แถมคุณมอบรางวัลดารูระดับสูงแก่เราใจของคุณกว้างราวกับท้องฟ้าจริงๆ จิน รีบขึ้นมาขอบคุณท่านมูดากะ
เดี๋ยว เดี๋ยว พิธีอะไร
จิน พิธีดารูมันสูงสุดของวีรบุรุษแล้ว ทั้งตระกูลของเรายังไม่มีวีรบุรุษดารูรีบคุกเข่าลงและขอบคุณท่านมูดากะ
ไม่จำเป็นต้องมีสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หยางจินสมควรได้รับหัวหน้าไปเตรียมการทดสอบเร็วๆ ทดสอบ
จิน พิธีดารูถือเป็นเกียรติสูงสุดของของขวัญมูดากะ หลังจากเสร็จสิ้นการทดสอบชีวิตและความตายของเจ้าจะกลายเป็นวีรบุรุษดารูที่แท้จริง
การทดสอบชีวิตและความตาย เฮ้ย ยายสารเลวตัวน้อยนี่